วัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่องการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ วิธีการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะสำหรับบทเรียนนี้ การแก้เนี่ยก็คล้ายๆกับการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนั่นเองนะคะเรามาดู วิธีการนะคะ ข้อที่1นะคะ x บวก5มากกว่า8นะคะ x บวก5มากกว่า 8 เราก็จะย้าย 5 นะคะ ไป กระทำกับ 8 ก็คือย้ายไปลบนั่นเอง เพราะฉะนั้น x ก็จะมากกว่า 8 ลบ 5 x มากกว่า 8 ลบ 5 เหลือ 3 เพราะนั้น x มากกว่า 3 ทีนี้เรามาดู เส้นจำนวนนะคะคำตอบของอสมการนะคะ ทุกจำนวนที่มีค่ามากกว่า 3 จุดก็จะเป็นจุดโปร่งนะคะ มากกว่าหันไปทางขวามือนะคะ ทุกจำนวนที่มากกว่า 3 ข้อ 2 5 วงเล็บ x ลบ 4 น้อยกว่า 30 นะคะ เราจะต้อง ย้ายเลข 5 ไปก่อนนะคะ ย้ายเลข 5 ไปก่อน เพราะว่าเลข 5 เนี่ยไกลตัวแปร ที่สุดนะคะ เราก็จะได้ x ลบ 4 น้อยกว่า 5 คูณอยู่กับวงเล็บนี้ก็เอาไปหารนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ x ลบ 4 น้อยกว่า 5 อะไรได้ 30 5 6 30 x เดียว x ลบ 4 อยู่ก็ย้ายลบ 4 ย้ายไปบวก 4 นะคะ x น้อยกว่า 6 บวก 4 x เดียวก็จะน้อยกว่า 10 นั่นเองนะคะ เส้นจำนวน ทุกคำตอบที่น้อยกว่า 10 ก็คือเป็นจุดโปร่งน้อยกว่าคือหันไปทางซ้ายนะคะ ข้อ 3 3x บวก 8 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 7x บวก 20 ตอนนี้มี ขวามือก็มี x ซ้ายมือก็มี x เพราะฉะนั้นเราจะต้องย้ายตัวแปรไปหาตัวแปรตัวเลขไปหาตัวเลขนะคะ เราก็จะได้ 3x ลบ 7x น้อยกว่าหรือเท่ากับฝั่งนี้มี 20 อยู่ 8 บวกอยู่ย้าย 8 มาลบนะคะ ซ้ายมือ 3x ลบ 7x ก็จะเหลือลบ 4x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 ลบ 8 เหลือ 2ทีนี้ลบ4คูณอยู่กับ x นะคะลบ4คูณอยู่กับ x เราจะต้องนำลบ4มาหารทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้น x เดียวนะคะจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับนะคะจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะเพราะว่าจำนวนเต็มลบไปหารสมการนั้นจะเปลี่ยนเครื่องหมายทันทีนะคะ x ก็จะมากกว่าหรือเท่ากับลบ3นะคะเส้นจำนวนนะคะคำตอบของอสมการลบ3นี้ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ3จุดก็จะเป็นจุดทึบนะคะมากกว่าหรือเท่ากับก็คือไปทางขวามือนะคะค่ะจาก3ข้อนี้เป็นการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองทำ3ข้อนะคะลองทำแบบฝึกหัด3ข้อนะคะแล้วพบกันชั่วโมงหน้านะคะขอบคุณค่ะ